สวัสดีทุกคน วันนี้มาดามรัญจวนกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปมาดามนะคะ ถ้าชอบก็กด Like กดแชร์ กด Subscribe ได้ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะจ๊ะ วันนี้จะมาทำแบบใหม่เป็นคลิปแรนดอมนะคะ ซึ่งมันอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงก็ได้ เพราะว่าแต่ละกองก็แต่ละสถานะกันไปนะคะ ไม่ได้ให้เลือกกองแต่ให้เลือกสถานะของตัวเองนะจ๊ะ ซึ่งบอกไว้เลยว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ในหัวข้อคลิปวันนี้ก็คือสถานการณ์ความรักในเดือนเมษายนนี้ ของคนโสด ของคนที่แอบชอบ ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และของคนที่ความรักกำลังมีปัญหา ในเดือนเมษายนนี้ ทิศทางความรักจะเป็นไปในทิศทางไหน เป็นเรื่องราวยังไงเรามาดูกันได้เลยนะจ๊ะ ดูได้ทุกเพศนะคะ ความรักไม่มีเพศ แต่ว่าอย่างที่บอกเนาะ มันเป็นคลิปแรนดอม และเป็นคลิปโดยรวม มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ มาดูว่าสถานการณ์ความรักของคนโสดในเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ ขอห้า เอาไม่ใช่5ใบ ขอ10ใบไปเลยนะจ๊ะ มาตั้งสมาธิกันค่ะ คิดมากขี้กังวลนะเราน่ะ บางคนอยู่ในช่วงที่มันมีภาระในหลายๆเรื่อง นอกจากเรื่องของความรัก เรื่องการคิดมาก เรื่องโน้นเรื่องนี้แล้วเรารู้สึกว่าอาจจะเป็นภาระเรื่องงาน เรื่องอะไรหลายๆอย่างที่คุณแบกรับมัน คิดเยอะปวดหัวเหนื่อย แต่ถามว่าคุณอยากที่จะเจอรักแท้ไหม อยากที่จะเจอรักแท้ อยากที่จะมีความรัก บางทีอาจจะอยู่ในช่วงที่เหงาๆนะ จริงๆอ่ะ คุณก็อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใครหรือพึ่งพิงใคร แต่บางทีเราก็มีความอ่อนแอด้านหัวใจ ด้านความรู้สึก คุณเลยรู้สึกว่าบางทีฉันก็อยากจะมีใครบางคนมาคลายเหงา บางทีมันไม่ได้หมายถึงที่จะคบเป็นแฟนนะ แบบแค่บางเวลาที่เราว่าง เราก็อยากมีคนคุย มีคนแบบว่าให้เรารู้สึกว่ามันซาบซ่าหัวใจบ้าง คุณรู้สึกว่าจริงๆแล้วตัวคุณก็น่าจะมีเสน่ห์ ดึงดูดใจใครบ้างนะ แต่บอกเลยว่าต่างชาติมาแรงนะคะ หรือไม่ผู้ชายที่มีอายุมากกว่า มีสถานะที่ดีกว่า หรือบางคนก็อาจจะเป็นฝ่ายเราก็ได้เนาะที่อายุมากกว่าเขาก็ได้ เป็นต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนได้ เป็นคนต่างจังหวัดได้ คนไทยไปอยู่เมืองนอกได้อะไรอย่างนี้ แล้วก็เป็นคนที่หนึ่งให้ดูให้ดีนะคะว่าเขาอาจจะมีคนของเขามาอยู่แล้วก็ได้ กับสองเขาจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรารู้สึกจากหน้าไพ่อ่ะอาจจะเกี่ยวข้องกับคนสองคนนะอาจจะไม่ได้เข้ามาแค่คนเดียวบางคนอาจจะมา เรื่องของการดีลงานแล้วมันอาจจะมีแบบว่าวาดหวังหัวใจบ้างเล็กๆแต่ว่าอยู่ที่ว่าคุณจะสานความสัมพันธ์หรือเปล่าตัวคุณจริงๆแล้วคนโสดกองนี้บอกเลยว่าเป็นคนกลัวความสัมพันธ์นะคะเป็นคนกลัวความรักเป็นคนที่รู้สึกว่าการที่จะเอาใครสักคนเข้ามาในชีวิตแล้วเนี่ยเมื่อวันหนึ่งเราชินกับการที่มีเขาอยู่ในชีวิตแล้ว เราอะ กลัวที่จะเสียเขาไปอะนึกออกปะเวลาตอนที่เราไม่ได้มีใครเราก็อยู่ได้โอเคกลัวจะมีคนเข้ามา แต่พอเราที่เรากลัวที่จะมีคนเข้ามาเพราะว่าเรากลัวความเคยชินกับการที่เรามีเขาแล้ววันหนึ่งเขาหายไปเราจะอยู่ได้ไหมอะ เรากลัวว่าเราอยู่ไม่ได้เรากลัวนู่นกลัวนี่เหมือนเป็นคนคิดเยอะคิดมากบางทีบางเรื่องมันยังไม่ได้เกิด บางเรื่องมันยังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ได้เป็นไปแต่ว่าคิดไปก่อนแล้วแต่คุณน่ะอยากมีความรักที่สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลได้ในที่นี้อาจจะเป็นที่ปรึกษาด้านความคิดด้านนู้นด้านนี้เป็นคนที่เราพักพิงได้อาจจะเป็นเรื่องของการงานการเงินได้ด้วยยิ่งดีอะไรประมาณนี้น่ะเรารู้สึกว่าคนโสดเนี่ยรายจ่ายเยอะนะคะเลยอยากได้สายเปย์เข้ามาในชีวิตแต่พอมีคนเข้ามาจริงๆคุณกลับที่จะรู้สึกที่ปฏิเสธว่าเขาจะโอเคเหรอเขาจะดีเหรอ นู่นนี่นั่นเหมือนคุณรู้สึกว่าจริงๆแล้วตัวคุณก็ไม่พร้อมที่จะเขาเรียกว่าอะไรพัฒนาความสัมพันธ์กับใครในการคบแบบยั่งยืนขนาดนั้นอะไรประมาณเนี้ยคนโสดดูสับสนใจนึงอยากมีแต่อีกใจนึงก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยจะมีดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าคุณอยากที่จะมีใครที่ออกแนวเหมือน กัลยาณมิตรอะเป็นเพื่อนที่ไว้ใจได้รักได้คุยได้อบอุ่นได้แต่เหมือนค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะด้วยความกลัวเนาะเลยรู้สึกว่าอาจจะกลัวการผิดหวังว่าถ้าวันหนึ่งเขาเป็นคนที่ดีมากเลยเนี่ยแล้วอยู่ๆวันหนึ่งเขาหายไปจากชีวิตเราเราจะทำยังไง อารมณ์ประมาณนี้ได้นะคะ แล้วก็เขาคนนั้นน่ะถ้าจะเข้ามาเขาจะแสดงความชัดเจนในแบบที่คุณอยากได้เหมือนกันนะ เขาจะมีเขาเรื่องเนี่ยเห็นไหมว่า Empress กับ Emperor ขึ้นดังนั้นคนกองนี้บอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้เจอคนของตัวเองที่เราเฝ้าฝันเฝ้าใฝ่ฝันหาได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เขาคนนั้นน่ะอาจจะเป็นคนที่มาเติมเต็มในชีวิตคุณได้เป็นคนที่มีการให้มีการแบบว่า ถ้าจะพูดว่าสายเปย์ก็ได้หรือบางคนอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินทองก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกการดูแลการเอาใจใส่นู่นนี่นั่นแต่ว่า สำหรับหลายๆคนก็ให้ดูให้ดีว่าอาจจะเป็นคู่เทียมก็ได้นะจ๊ะเพราะว่าเขาคนนั้นอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วก็ได้เขาอาจจะมองเราเป็นแค่ที่พักพิงชั่วคราวก็ได้ดังนั้น ค่อยๆดูค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่ามันเป็นดวงโดยรวมนะคะแต่เรารู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะได้เจอคนของคุณ คนที่จะมาเติมเต็มความรู้สึกคุณคนที่ มันเหมือนจะมาปลดล็อกความกังวล ความคิดมากของคุณเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์สูงอยู่นะสำหรับคนโสดในช่วงเดือนเมษายนนี้นะจ๊ะ ยังไงก็ขอให้คนโสดเนี่ย เจอรักที่ดี เจอรักที่มีความสุข แล้วก็อย่าลืมเป็นคนรักที่ดีด้วยนะคะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดเป็นของคุณเน้นๆเนี่ย ยังไงดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะจ๊ะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะ เช้า เอาละค่ะ มาถึงกองที่2นะจ๊ะ มาถึงสถานะคนแอบรักแอบชอบ แอบชอบใครอะคนกองนี้ ดูได้ทุกเพศนะคะ ความรักไม่มีเพศ แต่ว่าอาจจะต้องไปเปลี่ยนสรรพนามเอาเองเนาะ แอบชอบคนเก่งกันใช่ไหมเนี่ย ขึ้น The Magician หรือไพ่กำลังเตือนว่า มาดาม เธอจับกลับหัวนะจ๊ะ ก็เป็นการดูโดยรวมนะคะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน ฉะนั้นฟังเพื่อความบันเทิงดีกว่าเนาะ สำหรับสถานการณ์คนแอบรักแอบชอบ ในเดือนเมษายนนี้ความรักจะเป็นยังไงเอ่ย ขอ10ใบนะจ๊ะ คิดมากอ่ะ แอบชอบเขาแล้วคิดมากหรือเปล่าเนี่ย คิดไปเยอะ ออกแนวกึ่งกึ่งมโนด้วยนะ กึ่งกึ่งเป็นโรคมโนอะไรอย่างงี้ บอกเลยว่าคนกองนี้เวลาแอบรักใครชอบใคร ก็เก็บเรื่องราวของเขาไปคิดเยอะคิดมาก ใจหนึ่งมีความหวังไหมมีความหวังว่าเขาอยากจะชอบเรา เขาคงจะหลงเสน่ห์เรา มีการตั้งคิดเขาเรียกว่าอะไรตั้งจิต คิดไปไกลมโนไปไกล เฮ้ยอยากจะได้คบกับเขานู่นนี่นั่นคงจะดีเนาะแต่อีกใจนึงก็จะคิดว่าเฮ้ยมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกแบบว่าเขาแบบว่าดูคงไม่สนใจเราหรอกนู่นนี่นั่นแล้วก็คนกองนี้บอกเลยว่า อาจจะชอบคนที่อยู่ไกลกันห่างด้านระยะทางได้หรือเป็นคนที่ห่างด้านระยะทางหัวใจที่คุณรู้สึกว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ก็ได้ แล้วก็เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนเก่าๆในชีวิตคุณเป็นเพื่อนคุณเป็นคนรู้จักคุณอาจจะเป็นตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยก็ได้หรือเป็นแฟนเก่ากิ๊กเก่าพวกนี้ได้หรือเป็นคนที่ต่างกันด้านอายุก็ได้คนที่คุณชอบนะ คนที่คุณผูกพันอยู่อะไรประมาณเนี้ยหรือเคยทำกิจกรรมบางอย่างอะไรร่วมกันก็ได้ คุณรู้สึกเหมือนกับว่าหนทางอ่ะมันยาก มันเป็นไปได้ยากแต่คุณอยากที่จะให้มันเป็นไป และคุณก็อยากให้ความรักเนี้ยออกมาดี ออกมาสวยงาม ให้เขานึกถึงเขาเรียกว่าอะไรมีจิตพิศวาสกับคุณบ้าง แต่คุณก็กลัวไงกลัวการแสดงออก กลัวการเข้าหา กลัวเขาจะอึดอัดนู่นนี่นั่น เราเลยรู้สึกว่าคุณอะไม่ได้ทำอะไรกับความสัมพันธ์มากสักเท่าไหร่ พลังงานส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะ ไม่ได้ทำความสัมพันธ์อะไรกับเขามากสักเท่าไหร่ รอให้เขาเป็นฝ่ายเข้าหา รอให้เขาเป็นฝ่ายเริ่มพูดจา เริ่มเข้าหา เริ่มพูดจา เริ่มทำความรู้จัก เพราะคุณรู้สึกเหมือนกับว่า อยากให้มันเป็นไป แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าหายังไง ไม่รู้ว่าควรจะเริ่มยังไง หรือเริ่มไปแล้วเขาจะชอบไหม เขาจะนู่นไหม เขาจะนี่ไหม คือคิดเยอะอะ คิดไปไกลอะ แต่ว่าฝันมโนเนี่ยไปไกลกว่าที่จะคิดเยอะพวกนั้นอีก แต่ไพ่บอกว่าจริงๆแล้วมันมีโอกาสที่ดี มันมีโอกาสที่เขาเรียกว่าอะไร ไปข้างหน้าได้ แต่ว่าจะไปได้ไกล ไปได้สั้น อยู่ที่คนกองนี้จะเริ่มที่จะทำอะไรบางอย่างจริงจังไหม แสดงออกจริงจังไหม เหมือนเมื่อวานมาดามดูดวงให้ลูกดวงคนหนึ่ง เหมือนน้องเขาดูบอกว่าถอดใจอะเนาะ มาดามก็เลยบอกว่า เฮ้ย อย่าเพิ่งถอดใจ เราน่ะยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย ดังนั้นเราควรเริ่มก่อน แม้ว่าเราไม่รู้หรอกว่าปลายทางมันจะสมหวังหรือมันจะผิดหวัง แต่อย่างน้อยเรารู้ว่าเราได้ลงมือทำมันอย่างเต็มที่แล้ว แม้ว่าจะไม่สมหวัง แต่เราก็จะไม่รู้สึกเสียใจ มาดามจะมีคำพูดหนึ่งที่บอกกับลูกดวงหลายๆคนเลยว่า ในอีก 5 ปี 10 ปีข้างหน้า คุณจะเสียดายโอกาสนี้ที่คุณมีโอกาสใกล้ชิด มีโอกาสที่จะได้สานความสัมพันธ์กับเขาไหม ถ้าคุณไม่ได้ทำ ถ้าคุณรู้สึกว่า เฮ้ย อยู่แค่นี้ฉันโอเคแล้ว ฉันมีความสุขในสถานะนี้ ก็ไม่เป็นไร ถ้าคุณไม่อยากเริ่ม แต่ว่าถ้าคุณรู้สึกว่าในอีก 5 ปี 10 ปีข้างหน้าแล้วเรามานั่งเสียใจอะว่าเราทำไมวันนั้นเราไม่ทำแบบนั้น ทำไมวันนั้นเราไม่ทำแบบนี้อะ ดังนั้นคุณควรที่จะลงมือทำ ยังไงเปิดเพลงของพี่เบิร์ดไปนะคะว่าไม่แข่งยิ่งแพ้อะ เหมือนเขาไม่ได้รู้ว่าเราชอบบางที ถ้าเขารู้มันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ได้ เปิดเพลงนี้คลอไปเลยนะคะ สำหรับคนกองแอบรักแอบชอบ อยากมีการพัฒนาที่ดี ตัวเราก็ต้องมีการลงทุน แต่กองนี้ไพ่บอกเลยว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ดังนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไป ออกแนวเหมือนเพื่อน แต่ว่าพิเศษกว่าคนอื่น เรารู้สึกว่าเขาก็มีความรู้สึกดีๆกับเราเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่มี แต่มันยังอยู่ในช่วงสับสน อยู่ในช่วงที่แบบว่า เอ๊ะ จะโอเคได้หรือจะไม่โอเค หรือเขาคนนั้นน่ะ ถ้าเกิดอีกด้านหนึ่งนะ ก็คือเป็นคนที่สนใจแต่งาน บ้างาน มีเขาเรียกว่าอะไร มีปฏิญาณบางอย่างที่เขาตั้งแล้วมุ่งมั่น อุ๊ย โทษค่ะ มุ่งมั่นที่จะทำให้ได้ เช่นบางคนแบบว่าตั้งใจว่า เฮ้ย เทอมนี้ฉันต้องเรียนให้ได้ เกรดเท่านี้ ไปอย่างนี้หรือว่าก็งานโปรเจกต์นี้ฉันจะทำสำเร็จให้ได้นู่นนี่นั่นเหมือนประมาณว่าไปสนใจเรื่องอื่นนะคะคนนั้นก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้สนใจเรื่องคุณแต่ถามว่าคุณน่ะมีตัวตนอยู่ในใจเขาบ้างไหมสำหรับที่มาดูกองนี้แอบรักแอบชอบต้องมีตัวตนของเขาอยู่แล้วนะต้องมีแบบว่ารู้จักกันอยู่แล้วไม่ใช่ว่าไปแอบชอบเขาแต่เขาไม่เคยรู้จักเราอันเนี้ยเริ่มต้นทำความรู้จักกับเขาก่อนนะคะแต่เรารู้สึกว่าคุณก็มีเสน่ห์ในแบบของคุณน่ะ มันสามารถที่จะดึงดูดเขาได้เหมือนกันถ้าเกิดเขาโสดนะคะ จริงๆถ้าเกิดรอให้เขาเป็นฝ่ายเข้าหาอาจจะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะคนกองนี้ดังนั้นตัวเราต้องค่อยๆเข้าหาเขาก่อนนะคะในเดือนเมษายนนี้ แล้วก็มันอาจจะไม่ได้เป็นไปในแบบที่เราอยากให้เป็นแบบปุบปับฉับพลันครบเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่เรารู้สึกว่ามันจะค่อยๆกระดึบกระดึบนะจ๊ะ ถ้าเกิดรอให้เขาเข้าหาบอกเลยว่าได้แต่รอนะคะคนกองนี้เป็นคนที่กลัวการเข้าหาคนกลัวการผิดหวังอะแต่ก็อย่างว่าเนาะถ้าเราไม่ลงทุนอะไรเราก็อาจจะไม่ได้อะไรเลยก็ได้นะ ตัดสินใจให้ดีว่าอยากจะเข้าหาเขาหรือเปล่าหรือว่าจะปล่อยเขาไปแล้วก็อยู่ในสถานะที่แอบชอบเพราะบางคนมันจะเป็นมาดามไปอ่านเจอบทความ เป็นโรคชนิดหนึ่งหรือเป็นความคาดหวังชนิดหนึ่งเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วอะว่าเราอะไม่สมหวังกับคนคนนี้หรอกเราก็เลยไปแอบชอบเขาเพราะจริงๆแล้วลึกๆเราเป็นคนกลัวความรัก กลัวว่าจะคบไปแล้วเขาอาจจะหายไปคบแล้วจะดีไหมนู่นนี่นั่นก็เลยไปรักคนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่มีทางรักเราตอบอะแล้วมันจะเป็นความรู้สึกที่แอบชอบเพราะว่าตัวเองชอบความรู้สึกที่แอบชอบมากกว่าที่จะได้คบกัน ถามใจตัวเองว่าเราเป็นประเภทนั้นไหมถ้าเราเป็นประเภทนั้นก็แอบชอบต่อไปก็ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นความสุขอย่างหนึ่งถูกปะ มันไม่ได้แบบว่าออกแนว stalker อะไรขนาดนั้นเราก็มีความสุขเล็กๆของเราไปแล้วก็โลกของความจริงเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ถูกไหม ยังไงมาดามก็อยากให้คนกองนี้เจอความรักที่ดี เป็นคนรักที่ดีด้วยนะคะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวเป็นของคุณและเขาเน้นๆยังไงดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะจ๊ะวันนี้มาดามไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนค่ะเช้า ค่ะคลิปแรนดอมต่อไปนะจ๊ะความรักไม่มีเพศนะกองนี้คือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เป็นการดูโดยรวมดังนั้นมันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะมาตั้งสมาธิกันดีกว่าว่า ในเดือนเมษายนนี้สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนทิศทางความรักจะเป็นไปในทิศทางไหน ขอ5ใบค่ะ อ๋อไม่ใช่5ใบขอ10ใบสิเนาะสับอีกเล็กน้อย เคยชินไงลืมสถานะความไม่ชัดเจนความรักในเดือนเมษายนนี้ ทิศทางความรักจะเป็นยังไงคะขอ10ใบค่ะ ก็กงกงกันไปบ้าง อย่าถือสามาดามนะจ๊ะทุกคน คุณมีเป้าหมายนะจริงๆนะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแต่คุณมีเป้าหมาย ไม่เหมือนกองอื่นก่อนหน้านี้คิดเยอะคิดมาก เรารู้สึกว่าคุณยังดื้อดึง คุณอยากที่จะทำอ่ะ ฉันอยากจะทำในสิ่งที่ฉันอยากจะทำอ่ะ บอกเลยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ให้ระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ balance อารมณ์ตัวเองให้ดีหน่อยนะ ชวนตีกันได้ง่ายนะ เหมือนอารมณ์แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเป็นคนดื้อ <laughs> เป็นคนดื้อ เป็นคนชอบเอาชนะ คนกองเนี้ย ไม่รู้ว่าที่ไม่ชัดเจนและที่อยู่กับเขาทุกวันเนี้ยบางส่วนเนี่ย เพราะว่าอยากเอาชนะเขาหรือเปล่าคะ ถามใจตัวเองนะ แต่บอกเลยว่าคุณรู้สึกว่ายังไงความสัมพันธ์ในเดือนเมษาของเรากับเขาเนี่ย ก็ต้องได้พัฒนา ก็ต้องได้ไปต่อ ก็อย่างที่บอกเนาะคุณมีเป้าหมายบางอย่าง แล้วคุณรู้สึกว่าคุณจะทำให้มันได้ มันต้องได้ มันต้องบอกว่ามันต้องโดน บางคนเนี่ยอาจจะมีการแบบว่าไปมูขอพรได้นะคะ เนี่ยคุณเป็นคนดื้อ เป็นคนแบบว่าชอบเอาชนะ เหมือนมีเป้าหมายแล้วต้องพุ่งชน ยังไงก็ต้องได้ คุณเป็นคนไม่ค่อยยอมแพ้อะไรง่ายๆ แล้วก็ ให้ระวังเรื่องของอารมณ์เนี่ยที่มาดามเป็นห่วง เพราะว่าไพ่เรื่องเกี่ยวกับอารมณ์มาเยอะ ให้ระวังเรื่องการทะเลาะกันอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจ แต่เรารู้สึกว่าทิศทางความรักของคุณมันจะมีความชัดเจนมากขึ้น มันจะมีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่ว่า ให้ระวังเรื่องอารมณ์ขี้น้อยใจ อารมณ์เด็กดื้อของเรา บางทีอาจจะเป็นฝ่ายเขาด้วยซ้ำก็ได้ มันอาจจะทำให้สถานการณ์ความรักแย่ลง ดังนั้น balance ให้ดี และในที่นี้บางคนอาจจะต้อง balance เรื่อง นอกจากเรื่องของอารมณ์แล้วเรื่องของการเงินก็ต้อง balance นะจ๊ะ หรือเรื่องของหน้าที่บางอย่าง เช่น ความรักก็สนใจได้ การเรียนก็ต้องสนใจ หรือการงานก็ต้องสนใจเหมือนกันนะคะ แต่เรารู้สึกว่ามันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในเรื่องราวของความรัก และก็เขาคนนั้นจะเขาเรียกว่าอะไร จะหันมาสนใจคุณมากขึ้น จะมาโฟกัสคุณมากขึ้น หรือมีโอกาสที่จะได้ คบหากันได้เหมือนกัน เหมือนพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งได้ หรือบางคนก็อาจจะได้ใช้เวลามากขึ้นด้วยกัน มีความชัดเจนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าคุณจะมีความสุขกับความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ ในเดือนเมษา แต่หลักๆก็คือถ้าเกิดเหตุการณ์ทะเลาะกันเนี่ย ทุกอย่าง <laughs> สิ่งทุกอย่างมันอาจจะกลับตาลปัตรได้นะจ๊ะ ยังไงค่อยๆเป็นค่อยๆไป คนเรามีเป้าหมายที่ดีได้ไหมได้ แต่ว่า บางครั้งก็ต้องแบบว่าอารมณ์อร่วย พลิกแพลงไปตามสถานการณ์บ้าง เพราะว่าข้อเสียของคุณอ่ะ คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมคนอ่ะ แล้วเวลาที่อารมณ์ขึ้นแล้วคนอื่นอาจจะหยุดได้ยาก อันนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน แต่ว่าเรารู้สึกว่าพลังงานมันจะออกมา ยิ่งถ้าเป็นเรื่องของเพื่อพวกพ้องของตัวเองนะ โอ้ยสู้แบบยิ่งกว่าเรื่องของตัวเองอีกอะนึกออกปะ เพื่อนเราทะเลาะกับไอ้คนเนี้ย ถ้าอันนี้เป็นเหตุการณ์สมมุตินะเรานะออกตัวแรงก่อนเลยอะ ถ้าเป็นเรื่องของตัวเองบางทีเรายังใจเย็นไงยังแบบว่าเฮ้ยฟังนู่นฟังนี่แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องเพื่อนอย่าแตะเพื่อนฉันฉันด่าเพื่อนฉันได้คนเดียวฉันว่าเพื่อนฉันได้คนเดียวคนอื่นห้ามทำอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเพื่อนมีปัญหากับใครอะเราออกตัวก่อนเลยอะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรรักเพื่อนรักฝูงแล้วก็เป็นคนที่มั่นใจบางทีบางคนนะบอกเลยว่าปากไม่ค่อยดีด้วยคนกองนี้พูดไปโดยที่ตัวเองไม่ได้คิดแล้วคนฟังอ่ะเขาจำได้นึกออกปะดังนั้น ให้ระวังเรื่องการพูดของตัวเองด้วยบางทีเราไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องร้ายแรงอะไรหรอกแต่คนฟังเขาอาจจะไม่ได้โอเคกับสิ่งที่เราพูดได้นะคะให้ระวังเรื่องของการพูดการจาการแสดงออกและเรื่องของอารมณ์ไว้หลักๆแต่เรามองว่าทิศทางความสัมพันธ์น่ะออกไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะเขาจะให้ความสนใจคุณมากขึ้นและจริงๆคุณก็ให้ความสนใจเขาอยู่แล้วอ่ะ มันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วก็ในที่นี้บางคนให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินหรือตัวคุณนี่แหละอาจจะซื้อของไปเปย์เขาไม่ก็เขาก็ซื้อของเปย์คุณเล็กๆน้อยๆมันอาจจะไม่ได้เยอะแต่เรารู้สึกว่าต่างคนต่างมีความหลงใหลกันอยู่มีความชอบกันอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มีอุปสรรคไม่มีอะไรเลยแต่ถามว่า มันยังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันยังอยู่ในสถานะที่ชัดเจน ได้แล้วหรือยังเราบอกเลยว่าครึ่งๆนะคะสำหรับคนที่มาดูกองนี้บางคนยังอยู่ในสถานะที่ระหว่างจากสถานะไม่ชัดเจนไปสถานะชัดเจนอะอยู่ระหว่างทางอะฉะนั้นทางเส้นนี้มันอยู่ที่ตัวคุณ จะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างเนาะด้วยเรื่องของอารมณ์เรื่องของนิสัยนู่นนี่นั่นแต่เรารู้สึกว่ามันกำลังจะเป็นไปได้ด้วยดีพัฒนาไปในทิศทางที่ดีเพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกดีๆให้กันแค่นั้นแหละให้ระวังเรื่องของอารมณ์ไว้อย่างเดียวนะคะคุณกองนี้เดือนเมษาอากาศร้อนฉะนั้นทำใจให้เย็นๆร่มๆเข้าไว้แล้วเรารู้สึกว่า บางทีอีกฝ่ายหนึ่งหรือตัวคุณอาจจะมีการยุ่งๆเรื่องงานหรือสิ่งที่สนใจไว้มากกว่าฉะนั้นอย่าไปงอนนะคะ ยังไงขอให้คุณกองนี้เจอรักที่ดีรักที่มีความสุขสมหวังในเร็ววันนะจ๊ะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวเป็นของคุณและเขาเน้นๆเนี่ยดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะเชิญ เอาละค่ะมาถึงสถานะสุดท้ายคือความสัมพันธ์ที่มีปัญหาในที่นี้คือคนที่คบหากันแล้วแต่ว่ามีปัญหากันในช่วงนี้นะ ดูได้ทุกเพศนะคะความรักไม่มีเพศแต่ว่ามันเป็นดวงโดยรวมดังนั้นมันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะดูเพื่อความบันเทิงนะคะ มาดูรักที่เป็นปัญหาในเดือนเมษายนนี้ทิศทางความรักนี้จะเป็นไปในทิศทางไหนคะ ขอ10ใบค่ะThe Fool นะจ๊ะ Judgment แปะไม้ ออกมาดูดีนะ ขอพูด ในเรื่องแรกๆก่อน เรารู้สึกว่ารักที่มีปัญหาคุณไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมัน คุณก็ปล่อยให้มันเป็นไป คืออะไรที่มันมีปัญหาเราไม่ต้องไปโฟกัส ไม่ต้องไปกังวลกับมัน เราใช้ชีวิตในแบบของเรา มีอิสระ โฟกัสในสิ่งที่เราอยากจะโฟกัส มองในสิ่งที่เราอยากจะมอง แล้วก็อะไรที่มันหันมาคุยกันได้ พูดคุยกันได้ ให้หันมาพูดคุย เรามองว่ามีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันด้วยซ้ำไปนะ เพราะว่าเขาคนนั้นน่ะ เรามองว่าเขายังมีความมั่นคงในความสัมพันธ์นี้อยู่ เอาจริงๆ แต่ว่าบางทีอ่ะอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ค่อยแสดงออกอะไร คิดอะไรนึกอะไรไม่ค่อยแสดงออก เนี่ย จริงๆคุณกับเขาก็เป็นคู่กัน คู่หนึ่งนะในชาตินี้ แต่ว่ามาดามไม่ได้เน้นเรื่องคู่มาก เพราะว่า คู่กันแล้วบางทีมันก็เลิกรากันได้ มันอยู่ที่ไทม์ไลน์ของแต่ละคน แต่เรารู้สึกว่าคุณสองคนมีบางอย่างที่มันยังผูกพันกัน ที่มันยังไปด้วยกันได้อ่ะ มันยังมีความรู้สึกดีๆให้กัน แต่ว่า ต่างฝ่ายต่างอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีมาดอ่ะ นึกออกปะ มีมาด มีบางอย่างที่รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันก็ไม่เห็นจำเป็นต้องง้อนู่นนี่นั่น หรือไม่ค่อยได้แสดงออก หรือพูดคุยกับสิ่งที่รู้สึกอยู่ในใจ ทั้งที่จริงในใจอ่ะ รู้สึกดีต่อกันนะ รู้สึกโอเคต่อกัน ยังรักกัน ยังรู้สึกดี ยังรู้สึกเหมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน มีความมั่นคงต่อกัน อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเรารู้สึกว่ามีโอกาสที่จะได้พูดคุยปรับความเข้าใจกัน ตัวเราก็ต้องใจเย็นๆ เรารู้สึกว่าตัวคุณอาจจะต้องพูดว่าสิ่งที่ฉันชอบคืออะไร สิ่งที่คุณชอบคืออะไร ฉันไม่ชอบอะไรตรงไหน เมื่อมีโอกาสได้พูดจงพูด เรารู้สึกว่า แล้วก็บางคนให้ระวังว่าอาจจะมีตัวแปรที่3เข้ามาในความสัมพันธ์นี้ มาทดสอบความสัมพันธ์นี้ มาทดสอบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความรักว่าเรายังจับมือกันได้มั่นหรือเปล่า อาจจะมาจากฝั่งเขาก็ได้หรือมาจากฝั่งคุณก็ได้เนี่ย ทดสอบ The Judgment เนี่ย ต้องมีคนคนหนึ่งเข้ามา แต่เรารู้สึกว่าเมื่อคุณผ่านบททดสอบนี้ได้ไปแล้วอ่ะ ความสัมพันธ์ของคุณอ่ะ จะมีความยั่งยืนมากขึ้น จะมีความอบอุ่น จะมีความเข้าใจกัน จะเป็น10ถ้วยอ่ะ แต่ว่ามันต้องผ่านบททดสอบนี้ก่อนนะ ดังนั้นอยู่ที่ตัวคุณกับตัวเขาจะรู้สึกดีต่อกันไหม จะรู้สึกโอเคต่อกันไหม เพราะว่ายังมีโอกาสที่คุณกับเขายังได้ปรับความเข้าใจต่อกัน ยังได้ปรับความ รู้สึกนึกคิดต่อกันน่ะ จริงๆแล้วเขาก็เป็นคนที่รักใครรักจริงเหมือนกันนะ มั่นคงในความสัมพันธ์นะคะ จริงๆตัวคุณก็เป็นเหมือนกันเนี่ย อยู่ติดกันเลยเนี่ย มันเป็นความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นแค่บททดสอบหนึ่งเข้ามาในความรักครั้งนี้ ตัวคุณจะไปกับบททดสอบนี้ได้ดีหรือเปล่า อยู่ที่ตัวคุณสองคน เตรียมรับบททดสอบไว้ ฉะนั้นชิลๆกับความสัมพันธ์ค่ะ ไม่ต้องไปเคร่งเครียด ไม่ต้องไปตีกรอบอะไรมันมาก ให้คุณรู้สึกสนุก มีความสุขกับความสัมพันธ์ไป อิสระกับมันไป โฟกัสแต่สิ่งดีๆ ถ้าคุณอยากจะไปต่อ คุณยังไปต่อกับเขาได้นะ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะไปต่อกับคนใหม่ หรือตัวเขาอยากจะไปต่อกับคนใหม่ อาจจะต้องมาคุยกันนะจ๊ะ ตัวคุณก็เลือกได้ ว่าถ้าเกิดคนกองนี้ ถ้าเกิดเป็นฝ่ายคนที่คนใหม่เข้ามาในชีวิตคนกองนี้นะ เรารู้สึกว่าคุณก็เลือกได้ที่จะไปต่อกับคนเก่า หรือไปต่อกับคนใหม่ มันเป็นบททดสอบ เป็นสิ่งที่คุณต้องเจอ เพราะว่าอีกคนนึงที่เขาส่งมาในความสัมพันธ์นี้สำหรับบางคู่นะ ไม่ได้เจอกันทุกคู่นะคะ เรารู้สึกว่าจักรวาลก็เป็นคนส่งมานั่นแหละ มันก็อาจจะเป็นคู่อีกคู่หนึ่งของคุณที่คุณต้องเจอได้เหมือนกัน เพราะว่าคู่เราก็ไม่ได้มีแค่คนเดียว มีคู่เด่นคู่รองคู่อย่างก็เล่นหวยเลยเนาะ <laughs> คู่เด่นคู่รองอะไรอย่างงี้ ประมาณนั้นแหละ คู่อันดับต้นๆ คู่อันดับท้ายๆ เป็นคนที่มาสั่นคลอนหัวใจที่เป็นบททดสอบอย่างเดียวก็ได้ แต่เรารู้สึกว่าเมื่อคุณได้ผ่านบททดสอบนี้กันไปแล้วอะ มันจะมีความสุข มีความ เขาเรียกว่าอะไร มีความอุดมสมบูรณ์ มีความรู้สึกดี มากขึ้นนะคะ เขาเรียกว่าการเป็นครอบครัวก็ยิ่งแน่นแฟ้นมากขึ้น จะมีการพัฒนามากขึ้น เหมือนเราเรียนจบหลักสูตรแบบว่าสอบผ่าน บทที่1อะไรเงี้ย สอบผ่านบทที่2 เราก็จะได้เรียนรู้บทที่3 บทที่4 ต่อไปเรื่อยๆ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ยังไงมาดามขอให้คนกองนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาคือคนรักที่ดี คุณจงเก็บรักที่ดีนี้ไว้อย่างสุดความสามารถ แต่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย เริ่มมีคำถามในความรักครั้งนี้ เริ่มรู้สึกว่าเขาไม่ใช่ เริ่มรู้สึกว่าเขาจะใช่เหรอ ให้ทบทวนตัวเองให้ดีว่า เขาจะใช่คนที่คุณจะไปต่อไหม หรือคนใหม่จะเป็นคนที่ใช่กว่า มันต้องใช้เวลาตัดสินเนาะ บางทีมันก็ไม่ผิด ถ้าเกิดเรากับเขายังแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าเกิดมันไม่ใช่จริงๆ การฝืนใจกันไป มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดี ดังนั้นมาดามอยากให้คุณได้เจอสิ่งที่ดี รักที่ดี แล้วก็อย่าลืมเป็นคนรักที่ดีด้วยนะคะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวเน้นๆ ระหว่างคุณกับเขา ให้ดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะ เชา